สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy June นะครับ อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่วันนี้เราก็ยังอยู่กันในเรื่องเกี่ยวกับการพากย์นะครับ แล้วเราจะเข้าไปถึงจุดที่เป็นหัวใจจุดหนึ่งของการพากย์ ซีนที่ทุกๆคนหวาดกลัว นั่นคือ ซีนดราม่าครับ ดราม่าตามความหมายที่แท้จริงของมันก็คือนาฏกรรมละครบทละครอะไรพวกนั้นนะครับ ทางราชบัณฑิตยสถานเนี่ยก็ได้บัญญัติเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการแสดงอารมณ์ นะครับ การแสดงอารมณ์ในจุดนี้ แบ่งได้ ย่อยๆมากมายนะครับ แต่จะเอาคร่าวๆ เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับน้องๆหลานๆที่กำลังฝึกพากย์หรือว่าเป็น นักพากย์ก้าวใหม่ไฟแรงหรือไม่แรงก็ไม่รู้อะนะ ก็เอาไปใช้กัน อาจจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคนที่ ต้องการที่จะรู้ อย่างแท้จริงถึงจุดนี้นะครับ ตั้งใจนะ การแสดง ในซีนดราม่ามันต้องอาศัยอารมณ์ เราจะเข้าถึงอารมณ์ของตัวละครนั้นๆได้อย่างไร นั่นก็คือการติดตามเรื่องราวมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ เรารู้ในจุดของตัวละครตัวที่เราพากย์อยู่ และเนื้อเรื่องโดยรวมของภาพยนตร์เรื่องนั้นๆนะครับ การดราม่าในซีนดราม่าหรือว่าการแสดงอารมณ์แบบนี้นะครับ จะต้องลึกเข้าไปจนถึง ทำให้คน หลับตา แล้ว ฟังเสียงเราอย่างเดียวเศร้าได้เลย หรือแสดงอารมณ์ตามที่เราต้องการได้เลย นะครับ มันต้องทำให้ถึงจุดนั้นเลย นั่นก็คือจุดที่ดีที่ ควรจะทำนะครับ มันก็จะมีอารมณ์โกรธ อารมณ์เศร้า หลายๆอารมณ์ มันก็จะมี การแสดงอารมณ์ในแบบซีนดราม่าในแบบที่ เป็นหมู่ ก็มี เป็นคู่ ก็มี ไปจนถึงเดี่ยว ก็มี นะครับ เราจะเริ่มมากันที่จุดที่มาเป็น หมู่หมู่ก่อน หมู่หมู่เนี่ยก็ จะเจอได้ในพวกประมาณหนังห้าสีถ้าเกิดเป็นน้องๆหลานๆที่ชอบดูนะครับ หรือว่าจริงๆแล้ว มันก็มีตามหนังภาพยนตร์ จีน ฝรั่งทุกประเภทนะครับ เกาหลงเกาหลีมีหมด ถ้ามาอยู่กันหลายๆคนซีนดราม่าประเภทที่อยู่กันหลายๆคนเนี่ยเราต้องจับตัวของเราให้มั่นที่สุดเท่าที่จะมั่นได้ เพราะทุกคนจะดราม่าใส่เราเหมือนกัน เราก็ต้องดราม่าใส่เขา ถ้าเป็นซีนที่เป็นแสดงอารมณ์แบบนั้นนะครับ สติต้องมี การตีโจทย์ต้องแตก ไม่ใช่สักแต่ว่านั่งอ่านบท ไปเรื่อยๆไม่มองหน้าตัวละครเลย พี่เห็นหลายๆคนที่เป็นแบบนั้นนะครับก้มหน้าก้มตาอ่านฟังแต่ซาวไปอย่างเดียวแล้วพอหมด ประโยคถึงได้เงยหน้าขึ้นมาดูหน้าเราสักทีซึ่งมันไม่มีประโยชน์แล้ว การพากย์เนี่ย มันเป็นศาสตร์ที่จะต้องใช้ตาดูหูฟังปากพูดพร้อมๆกันหรือสลับกันอย่างมีศิลปะ คุณต้องเหลือบดูตลอดเวลาในที่ในขณะที่คุณพากย์ตัวละครตัวนั้นเหลือบเท่าที่จะทำได้เลยนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะพลาดสีหน้าแววตาของมันทันที นั่นก็ทำให้การแสดงอารมณ์ทางน้ำเสียงแล้วก็ เพื่อให้เข้ากับใบหน้าของตัวละครแล้วก็เหตุการณ์นั้นๆเนี่ยมันผิดพลาดไป นะครับ อ่านี่คือ หลักการคร่าวๆของการที่จะพากย์ซีนดราม่าให้ได้ดีในแบบหมู่ เอาไปใช้ได้ในในทุกรูปแบบ ต่อมา จะเป็นแบบคู่ แบบคู่ที่คือชัดเจนครับ การแสดงอารมณ์ ใส่กันสองคนใส่กันสองคน เหมือนกับเราสู้กับใครคนใดคนหนึ่งอ่ะ เท่านั้น มีสติให้เยอะ เหลือบมองให้มาก นะครับเหลือบมองจอให้เยอะเลยไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาอ่านเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ อันนี้จะถ้าเป็นสำหรับ พี่จูนแล้วนี่พี่จูนว่ามันน่าจะง่ายกว่าไอ้แบบหลายๆคน เพราะว่าเราก็มีสติลุยกันสองคนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืม สติสำคัญที่สุดนะสำหรับซีนดราม่าแล้วก็การตีความ นะครับการเรียนรู้ในเรื่องของอุปนิสัยของตัวละครคุณต้องเข้าลึกถึงก้นบึ้งเกือบจะเป็น นักแสดงคนนั้นเลยเอาพูดง่ายๆ จะต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเพียงแต่ว่าเราไม่ได้แสดงออกทางสีหน้าและแววตาเท่านั้นเองดราม่าคนเดียวแม่งก็มีดราม่าคนเดียวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น เริ่มต้นกันด้วยวงเล็บบรรยายบ้าง วงเล็บบางบางบทก็วงเล็บสอเสือ แล้วก็จะมีหน้าตัวละครของตัวเราเนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้วก็นั่งนิ่งๆบางทีมันอาจจะเหม่อหรือบางทีอาจจะสลับกับคำพูด อันเนี้ย ถ้าเป็นสำหรับพี่จูนพี่จูนบอกว่ามันยากที่สุด เพราะอันนี้แทบจะ ไอ้ตัวละครเนี่ย มันแทบจะไม่แสดงสีหน้าแววตาอะไรเท่าไหร่ เอาโอเคอาจจะมีในเรื่องของแววตา eye contact ที่มันต้องหนักมาก แต่ การแสดงออกชัดๆทางอารมณ์ทางใบหน้าเนี่ย มันมันอ่านยากมากเพราะฉะนั้นจะต้องตีความด้วยประโยคด้วยคำพูดหรือด้วยบทที่เขาให้มาเนี่ย สื่อสารออกมาให้คนหลับตาแล้ว ปังปังให้ได้อะมันต้องปังเลยอะต้องเข้าใจเลยอะว่าอ๋อตอนนี้นะไอตัวละครตัวนี้นะกำลังคิดแบบนี้อยู่นะกำลังมีความรู้สึกนี้อยู่ ผิดหวัง เศร้า เหงา หรืออะไรก็แล้วแต่ต้องสื่อออกมาให้ได้เลย สิ่งที่จะง่ายที่สุดเลยครับ สำหรับน้องๆนักพากย์ใหม่ๆที่จะ คือ ทำซีนนี้ให้ได้ดีเนี่ย คนแรกเลยครับที่จะฟังเราก็คือ พี่ๆ control เขาฟังคนแรกเขาเป็นคนแรกเลย พอหมดซีนปุ๊บบางทีถ้าเราพากย์คนเดียวนะ ไม่ได้พากย์หลายๆคน พากย์หลายๆคนเกรงใจเขาไปถามกันหลังงาน ถ้าเราพากย์คนเดียวเนี่ยขออนุญาตเลย พี่ครับขออนุญาตครับ เมื่อกี้พี่ฟังแล้วเป็นไงครับ ถ้าเขาอึกอึกอักอักอักอ้ำอึ้งอึ้งแสดงว่าเฮ้ยมันยังไม่ค่อยได้นะ ให้คิดเอาเองได้เลยว่าสลัดตาเองได้เลยว่ามันยังไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเกิดเขาอืมเฮ้ยพอได้นะ อ่ะอันนี้โอเค ถ้าน้องๆหลานๆยังบอกว่าเฮ้ยแม่งไม่ไม่ดีเลยว่ะ ไม่เป็นไร คือวันนี้เนี่ย เราทำได้เท่านี้ไง วันต่อไปเราพัฒนามันขึ้นไปอีก เก็บแรงไว้ใช้ในวันต่อไปบ้าง บางครั้งนะ บางครั้ง เคยไหม ทำอะไรที่มันเป็นครั้งแรก ซีนแรก หรือว่าอย่างแรกเนี่ย แม่งจะทำได้ดีกว่าครั้งที่สอง เออ บางคนบอกว่า เอ้ย ไม่สิ ครั้งที่สองต้องดีกว่า เฮ้ย บางครั้งเนี่ย ในวันนั้นๆเนี่ย ใน skill ที่เรามีอยู่ มันมีอยู่แค่นี้ ความสด แม่งทำออกไปปั้ง แล้วแม่งได้ดีเลย ทำอีกครั้ง แม่งไม่ได้ดีเท่าเดิมเว้ย แทนที่จะดีกว่าเดิมนะ แต่เสือกไม่ดีเท่าเดิม พี่เคย ได้รับการ director จาก director ท่านหนึ่งที่พี่เคารพนับถือ ซึ่งท่านได้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็คือพี่ต๋องนะครับ ท่านเคยบอกเอาไว้ว่า เหมือนกับเหตุการณ์เมื่อกี้เลย พี่แบบขอเอาใหม่ จนสุดท้ายพี่ต๋องพูดว่าไงรู้ไหม จูน ผมซื้อแล้ว คุณทำได้ไม่ดีกว่านี้หรอก วันเนี้ย เฮ้ยได้ได้แล้ว ผมได้แล้วผมก็เอาแล้ว เนี่ยผมซื้อแล้ว เออแบบพี่แบบ เออเว้ยมันก็จริงเว้ยทั้งนั้นที่เราก็รู้นะในสมองว่า เฮ้ย ไอซีนเนี่ย แหมเรารู้แล้วมันน่าจะต้องทำแบบนี้ได้ดีกว่านี้ แต่ครั้งที่สอง กลับไม่สดเท่าครั้งแรกทำได้ไม่ดีเหมือนครั้งแรก เออ มันก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆหลายๆคนว่าทำไมแม่งทำเท่าไหร่ก็ไม่ดีสักทีไม่ต้องเสียใจ มันอาจจะเป็น เอ่อซีนแรก หรือว่ามันอาจจะเป็นเอ่อเทคแรกก็ได้ที่ดีที่สุดสำหรับเรา ในวันนั้นนะครับ แล้วก็เราต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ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  อ่ะสิ่งที่พี่จูนอยากจะฝากในวันนี้ก็คือ อย่าก้มหน้าก้มตาอ่านนะครับ มองจอบ้าง เข้าไปให้ถึงจิตใจของตัวละครตัวนั้นๆแล้วก็เดินเรื่องตามภาพยนตร์เรื่องนั้นไม่ใช่เอาแต่ตัวเองพากย์เสร็จแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยหนังเรื่องนี้เขาเขาเล่าถึงเรื่องอะไรว่าหาไม่รู้เรื่องเลยรู้แต่ตัวเองอย่างเดียวผมพากย์เป็นตัวนี้ผมไม่รู้หรอกเรื่องเป็นอะไร เจอคนแบบนี้นะถือว่าใช้ไม่ได้ทำงานได้ไม่ดี ต่อให้เขาให้คุณแค่พากย์แค่เจาะแค่ตัวคุณเองอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวเนี่ย คุณก็ต้อง เฮ้ยพยายามศึกษา ภาพยนตร์เรื่องนั้นที่คุณพากย์อะว่ามันเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องราวมันเป็นยังไงนะ เออมันจะได้แบบอินไปกับ เนื้อเรื่องได้ ขนาด พี่จูนตอนที่พากย์อยู่ที่ช่องสามเนี่ยครับหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ อย่างเช่นหนังจีนเป็นต้นเนี่ยบางทีเราก็อาจจะว่างหลายๆหน้าหน่อยปุ๊บออกมานั่งพักบ้าง แต่พี่ยังต้องนั่งดูเลยครับว่าภาพยนตร์เนี่ยมันเดินไปยังไงมันเป็นไปแบบไหน เพื่อที่เราจะได้รู้เรื่องราวครับว่าเฮ้ย มันเดินมาถึงตรงนี้นะมันเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะเราเข้าไปเราจะได้ต่อยอดได้ทันทีเป็นตัวเราในตรงนั้นเลย นะครับ อย่าไม่ใช่โอ้โหพอกูไม่มีตัวปั๊บกูแม่งเดินหนีเลยสบายอู้ไปนู่นนี่นั่นกลับมาไอ้เรื่องแรกเป็นไงวะซีน ไม่รู้เรื่องหนึ่งสอง ต่อไม่ได้เนี่ยอารมณ์แม่งงงไปได้แค่อารมณ์ตรงหน้าที่มันแสดงอยู่ตรงหน้าเท่านั้นแต่เรื่อง ต่อกับเขาไม่ได้ อ่า ฝากเอาไว้นะครับเอาละวันนี้สำหรับเรื่องของดราม่าก็น่าจะ คร่าวๆแค่นี้แล้วก็ หวังว่าน้องๆคงจะได้ประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็เอาไปต่อยอดให้เป็นแบบของตัวเองกันดราม่าที่ดี ไปหาดูได้สำหรับพี่ๆรุ่นเก่าๆหลายๆคนเลยอย่าให้พี่ต้องพูดเลยว่ามีใครบ้างนะ ชอบแบบไหนดูแบบนั้นแล้วดึงเอาจุดดีของเขามาใช้ให้เป็นของเรา พัฒนาให้เป็นรูปแบบของเรา โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี